สิ่งที่บอกว่าจิตวิญญาณของคุณถูกยกระดับขึ้น หากคุณกำลังเป็นผู้ที่ฝึกจิตภาวนา ฝึกเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณ สิ่งต่อไปนี้บ่งบอกว่าจิตวิญญาณของคุณกำลังถูกยกระดับ ถูกเลื่อนระดับขึ้น บางคนอาจสงสัยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นผิดปกติไหม หรือเป็นเรื่องปกติที่อยู่ๆความรู้สึกและความคิดได้เปลี่ยนไป ข้อแรกนะคะ จะเริ่มรู้สึกเฉยๆ ไม่ค่อยตื่นเต้นกับเรื่องราว หรือสิ่งด้านลบที่เข้ามากระทบ สิ่งที่เคยมองว่าสนุกกลับไม่รู้สึกสนุก อย่างเช่น แต่ก่อนอาจเคยสนุกกับการนินทาคนอื่น หรือฟังคนอื่นนินทา พอจิตที่ถูกฝึกมันยกระดับขึ้น มันจะรู้สึกไม่อยากไปร่วมจอย ร่วมเมาท์มอยคนอื่น เพราะการพูดถึงคนอื่นในเชิงนินทา ยิ่งพูดถึงคนอื่นในแง่ลบมากเท่าไหร่ จิตมันก็จะไหลลงต่ำไปเรื่อยๆ หรือจากที่เคยชอบสังคม ชอบปาร์ตี้ ชอบดื่ม จะเริ่มรู้สึกอยากปลีกวิเวก ไม่ชอบสถานที่ที่วุ่นวาย หรือเอาสิ่งอะไรมามอมเมาตัวเอง ที่ทำให้ขาดสติ มันอยากจะละ อยากจะเลิกไปเองโดยอัตโนมัติ ข้อที่สอง จะไม่อยากตัดสินใคร ไม่อยากเอาเรื่องของคนอื่นมาคิดให้ปวดหัววุ่นวาย แต่ก่อนเวลาเห็นอะไร เรามักจะตัดสินทันที โดยเฉพาะเรื่องของคนอื่น แต่พอจิตได้เลื่อนยกระดับขึ้น มันจะเข้าใจและมองหลายมุมมองหลายมิติมากขึ้น ทำไมคนนี้ถึงพูดและทำแบบนี้ ถ้าเป็นเราไปอยู่ในจุดที่เขาอยู่ สิ่งที่เขาเจอ สิ่งที่เขาแบกไว้ เราจะตัดสินและทำแบบเขาไหม มันจะเริ่มคิดและมองในมุมมองของคนนั้น จะไม่ตัดสินจากมุมมองและความคิดของตัวเอง สุดท้าย เรื่องคนคนนี้ หรือเรื่องนี้ส่งผลต่อเราหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือไม่ เราจะไม่อยากคิด หรืออยากรู้เรื่องของคนอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง พอคิดไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร ชีวิตใครชีวิตมัน กรรมใครกรรมมัน พูดง่ายๆคือไม่อยากยุ่งเรื่องของคนอื่น เพราะมันทำให้จิตวุ่นวายไม่สงบนั่นเอง ข้อที่สาม ถ้าอยู่ในช่วงที่พัฒนาจิต อย่าตกใจถ้ายังมีอารมณ์หงุดหงิด โกรธ โมโห ฉุนเฉียว บางคนโกรธง่ายโมโหง่ายกว่าตอนไม่ฝึก เป็นเรื่องปกตินะคะ พอจิตมันเริ่มละเอียดขึ้น มันก็จะเห็นและรับรู้อารมณ์พวกนี้ได้ง่ายขึ้นเช่นกัน เพราะยังอยู่ในช่วงของการพัฒนา มันยังตัดอารมณ์ทางโลกยังไม่หมด มันยังมีความอยากมี อยากเป็น อยากได้ ยังมีอารมณ์เศร้า เสียใจ ดีใจ ร้องไห้ เหมือนคนปกติทั่วไป เป็นเรื่องปกติค่ะแค่รับรู้ว่ามีเข้ามาแล้วก็ออกไป เป็นแค่ผู้ดู เดี๋ยวก็จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ แต่ถ้าเราไปกดทับไปปฏิเสธอารมณ์ด้านลบที่มันเกิดขึ้น มันจะกลายเป็นระเบิดที่รอวันระเบิดอารมณ์ตูม กลายเป็นโกโก้ครันช์ ถ้าฝึกไปเรื่อยๆ ได้เห็นและเข้าใจมากขึ้น จะไม่อยากยึดเอาอารมณ์เหล่านั้น มาเป็นอารมณ์ มันจะวางของมันเองได้โดยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องบังคับ มันเป็นอัตโนมัติ เพราะเข้าใจแล้วนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ ความคิดและมุมมองต่อผู้คน ต่อโลก ต่อทุกสรรพสิ่งจะเปลี่ยนไป เริ่มไม่เหมือนกับสิ่งที่ผู้คนและสังคมกำลังดำเนินอยู่ สิ่งที่สังคมบอกว่าสิ่งนี้คือดี สิ่งนี้ต้องทำ สิ่งนี้ต้องมี แต่ความรู้สึกภายในของเรา เขาจะบอกว่าบางอย่างสิ่งที่สังคมบอกว่าดี แต่มันกำลังสร้างทุกข์ให้กับผู้คนโดยไม่รู้ตัว สิ่งที่สังคมบอกว่าจำเป็นต้องมี จริงๆแล้วมันไม่ต้องมีก็ได้ ถ้าเกิดมีสี่ข้อนี้หรือตรงกับข้อใดข้อหนึ่งไม่ต้องแปลกใจนะคะ ฉันผิดปกติไหม ทำไมความคิดความอ่านความรู้สึก มันถึงเริ่มเปลี่ยนไปไม่เหมือนแต่ก่อน เพราะจิตได้เลื่อนยกระดับขึ้นนั่นเองค่ะ ยิ่งฝึกมากขึ้น จิตก็จะยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆ แน่นอนว่าภูมิปัญญาภูมิความรู้ที่ได้รับรู้ก็จะสูงขึ้นเช่นกันค่ะ สำหรับแอดมองว่าเป็นเรื่องดีที่ทำให้เราได้เห็นความเป็นจริงมากขึ้น ไม่ไปเป็นทุกข์กับเรื่องราวทางโลก มันจะค่อยๆชัดเจนและเห็นตามความเป็นจริงค่ะ